อ่าครับ สวัสดีครับ อ่ามีคำถามเข้ามาเลยนะครับ <laughs> มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับอ่าเฟืองสองตัวนี้นะครับอ่า อ่าคำถามเฟืองสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่าวิธีเอาบูท เอาสปริงใส่บูทเนี่ยครับ หรือว่าเอาสปริงอ่ะอ่ามาใส่อ่าเฟืองคอล่านะครับอ่ามีมี มีพี่น้องถามเข้ามาว่า ผมเอาใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหผมถอดเอามาเช็คดูอ่ะ ทีนี้ผมเอาเข้าไม่ได้เลยอ่ะครับเนี่ย นะครับอ่าถ้าเข้าแบบนี้นะครับ ยังไงก็เข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ยครับ ทั้งวันก็เข้าไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่ามันผิดวิธีของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเคยทำแล้ว ถ้าทำแบบนี้เข้าไม่ได้เลยทำยังไงก็เข้าไม่ได้ อ่ามีพี่น้องถามว่า ผมจะเอาเข้ายังไงเนี่ย ผมก็ถอดเอาจากตรงนี้มาแท้ๆ แทนที่มันจะเข้ากันได้มันก็เข้าไม่ได้เลยเนี่ยมันเข้าไม่ได้เลย <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยครับอ่าเพราะว่า ถ้าเราไม่เคยทำนะครับ อันนี้พี่น้องถามมาอ่าแสดงว่าอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ หรือว่าอาจจะจำผิดจำถูกก็ได้นะครับว่า ทำไมมันใส่ไม่ได้เลยเนี่ยไงก็ใส่ไม่ได้มันลงร่องลงรอยมันไม่ได้เลย เพราะมันติดขัดหมดครับเพราะมันมีเดยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ครับ อ่าผมก็จะมาแนะนำว่าเอาใส่แบบไหนยังไงนะครับเพราะพี่น้องถามมาว่า ผมกลัวแกนซักมันจะแห้ง มันจะเป็นสนิมอ่ะ ผมก็เลยถอดออกมาทาจระบีใหม่ ทีนี้ อ่า ผมเอาเข้าไปไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ย เอาเข้าตรงเอาเอาเอาบูทใส่สปริงเนี่ยพอได้อยู่ แต่ทีนี้ <coughs> เอาสปริงมาใส่เฟืองคอล่าไม่ได้เลย มันติดขัดไปหมดเนี่ย มันออกมาได้ยังไง ผมยังงง <laughs> มันเข้าไม่ได้ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย อ่า อ่าพี่น้องงงนะครับว่ามันเข้าไม่ได้นะครับ อ่า ทีนี้ อ่า ผม <coughs> จะมาเอาใส่ให้ดูนะครับ <coughs> เพราะว่า ถ้าเราเอาเอาบูทนะครับ มาใส่ก่อนไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ อ่า ถ้าพี่น้องเอาบูทมาใส่ก่อนอ่าไอสปริงนี่จะเข้าเฟืองคอล่าไม่ได้เลยนะครับ <coughs> อ่า หลังจากที่ <coughs> อันนี้มันจะลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเพราะพี่น้องจำได้ว่า อันนี้มันต้องอยู่ทางนี้ อ่า หลังจากที่เอาออกมาแล้ว อ่า วิธีใส่เราอาจจะไม่เข้าใจ เราก็จะเอาใส่ตามเดิมที่มันเห็นมานี่แหละครับ ทีนี้พอมันหลุดมาแล้วปุ๊บเราจะเอาใส่แบบนี้ไปไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ครับเนี่ยติดแน่น อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่จริงๆหรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่าพ่อบ้านนะครับเอาออกมาแล้วใส่แบบนี้ครับ แน่นอนน่าจะใส่แบบนี้นะครับ ที่ใส่ไม่ได้นะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะเอาใส่ตัวนี้ก่อนไม่ได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่า สังเกตดูว่าไอ้ตัวนี้มันจะลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยลงไปแบบนี้ครับ ลงมาแบบนี้ ถ้าเอาเอาบูทมาใส่ก่อนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเลื่อนบูทตัวนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะครับนะครับอ่าขยับสปริงอ่าขยับสปริงตัวนี้ออกนะครับ ขยับออกมาไม่ให้มันรัดแกน อันนี้แล้วก็ ดันเข้าไปเลยนะครับ อ่าดันเข้าไปเลย เนี่ยครับ เราดันเข้าไปก่อนก็ได้ครับเนี่ยครับอ่าดันให้มันมาอยู่อ่าอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อน ทีนี้อ่าเราก็จะเอาตัวนี้เข้าเข้าเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีช่องของมันอยู่นะครับ มีรูของมันอยู่เพื่อที่จะล็อกเดยสปริงตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ <coughs> เมื่อไม่มีบุตรดันมันออกมาปุ๊บมันก็จะเข้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นผมบังภูเขาจริงๆเนี่ยครับ เนี่ยมันเข้าแล้ว เห็นไหมครับอ่าสปริงลงล็อกแล้วนะครับเนี่ย อ่าหลังจากที่มันลงล็อกแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็หมุนอ่า ดันตัวนี้ดันสปริงคลายออกมาแล้วก็ดันไอ้สปริงตัวนี้อ่าดัน บูทตัวนี้ลงไปมันก็โอเคเลย เห็นไหมครับลงไปแล้ว เนี่ยครับ เนี่ยครับมันลงไปแล้วแต่ถ้าเราจะเอาอาบูทมาใส่สปริง แล้วเอามาใส่ตรงนี้ไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่าสปริงมันจะ มันจะขยายตัวออกมา <laughs> ขยายตัวออกมามันเลยเข้าเข้ารูนี้ไม่ได้เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ อ่าตอนนี้เราออกออกได้เลยครับเนี่ยตอนเราออกครับเนี่ย เนี่ย ออกได้เลยนะครับทีนี้เราจะเอาใส่กลับเข้าไปไม่ได้แล้วเห็นไหมครับติดเลย เข้าตามร่องของรอยของมันก็เหมือนเดิมมันเข้าไม่ได้มันติดเลยเห็นไหมครับมันจะติดเลยตรงนี้ครับเพราะว่าสปริงตัวนี้มันมันถูกไอ้บูทตัวนี้ครับดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะขยายตัวออกมากว้างทำให้เดยตัวนี้ขัดติดขัดเลยครับเข้าตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ลงไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามาอยู่สภาพนี้ครับดึงออกมาได้เห็นไหมครับอ่าทีนี้ลองดูอีกทีก็ได้นะครับว่า อ่า เราจะเอาใส่ยังไงนะครับอ่าถ้าพี่น้องอถอดออกมาแล้วเอาใส่ไม่ได้ <coughs> ให้ดันบูทตัวนี้ครับขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะครับอ่าบูทตัวนี้ครับอ่าขยับสปริงเลยครับเนี่ยขยับขยับดันออกมา แล้วก็อ่า ดันบูทลงไปนะครับ อ่า บูทเออขยับทางไหนเออขยับทางนี้ อ่า ขยับให้สปริงขยายก่อนนะครับเนี่ยขยายอ่าครับ พอมันขยายออกมาแบบนี้ได้แล้วก็ อ่าให้มันอยู่ทางนี้นะครับอยู่ข้างบนก่อน จากนั้นมาแล้วก็จะเอาเดยตัวนี้ครับเข้าใส่ <coughs> หลังจากที่บูทตัวนี้ครับ อ่ามันมาอยู่ทางนี้แล้วอ่าไอไอวงกลมของสปริงนะครับเขาก็จะอยู่ตัวของเขาอาจจะเข้าตรงนี้ได้พอดี แต่ถ้าไอไอบูทตัวนี้ครับมันเลื่อนลงมาตำแหน่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อ่าสปริงตัวนี้จะขยายขึ้นมาทำให้เดยเข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพี่น้องอ่าพ่อบ้านในบ้านที่ที่ถามเข้ามานะครับว่า เอา เอาใส่ยังไงเนี่ยเอาออกมาแล้วแท้ๆเห็นอยู่จะจะ ตอนเอาใส่กลับเข้าไปใส่ไม่ได้เลยเราต้องดูหาช่องของมันด้วยนะครับเนี่ยครับมันจะมีรูตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็หาตามช่องตามรอยของมันไปเลยนะครับเอาเดยตัวนี้เลาะลงตามขอบของมันได้เพราะตอนนี้มันหลวมแล้วนะครับเพราะว่าไอ้บูทมันขยับไปอยู่ข้างบนนี่แล้วนะครับเนี่ยมันข้างล่างนี่ไม่มีแล้วทำให้ไอ้ตัวนี้อ่าได้ขนาดของมันทีนี้เราก็แหย่ลงไปเลยครับเนี่ยครับแหย่ลงไปเลย แหย่ไปตามร่องของมันเลย นะครับ เนี่ยครับแค่นี้ครับลงไปแล้วมือดันเข้าไปมันก็จะเข้าล็อกนี่พอดี แกวบ <laughs> เห็นไหมครับอ่ามันยังอ่าบูทอ่าบูทต้องขยับลงไปด้วยนะครับเนี่ยครับอ่า ดันมานี่ปะดันบูทลงไปอ่าแล้วก็ดันบูทลงไปเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เรา ได้ได้ทำการใส่จระบีเรียบร้อยเราก็เอาเข้าแบบนี้นะครับอันนี้ อันนี้ผมยังดันมาไม่สุดนะครับถ้าเราดันสุดมันก็ลงมาตามปกติของมันนะครับ <coughs> เราก็ขยับตัวนี้ครับ ขยับสปริงให้มันคลายออกมาอ่าแล้วก็ดันอ่าบูทลงไปมันก็จะไหลลงไปตามอ่าปกติของมันได้เลยนะครับ อ่าลงไปแล้วอ่าเห็นไหมครับมันก็จะโผล่มาแบบนี้ให้เราได้เลยนะครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเราเอาบูชใส่ก่อนอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับมันจะใส่ไม่ได้เลยเนื่องจากว่าสปริงมันขยายขึ้นมานะครับ <coughs> อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่พี่น้องถามมาว่า ผมเอาออกมาจากมันแท้ๆเห็นจะๆแต่เอาเข้าไปไม่ได้เลย <laughs> มันเป็นเส้นผมบังภูเขานะครับอ่าและมีอาการหนึ่งที่ว่าถามมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ไม่ยากมีนิดเดียวเองครับอ่าทีนี้เข้าใจนะครับว่าอ่าก่อนที่เราจะเอาสปริงเนี่ยครับกับบูทเนี่ยไปใส่เฟืองคอล่าที่จะประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เราจะต้องเอาบูทตัวนี้นะครับ อ่าขยับขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราเอาไปขยับไปข้างล่างมาข้างล่างเนี่ยมันจะเข้าเข้าร่องตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับอ่า ทีนี้อ่าที่พี่อ่าพี่น้องถอดออกมาปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับอ่าเพราะเราจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับมันออกได้เลยนะครับเนี่ยออกแบบสบายมากเลยครับเนี่ยไม่ต้องมีพิธีตองอะไรเลยครับเนี่ยมันออกมาแบบนี้ได้เลย ทีนี้เราจำนะครับอ้าว มันอยู่ท่านี้นี่ว่า อ่าทีเนี้ยตอนเนี้ยเอาเข้าไปไม่ได้แล้วเนี่ยครับเนี่ยตอนเนี้ยเอาออกมาจากมันแท้ๆ <laughs> เส้นผมบางภูเขา <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยออกมาจากมันแท้ๆ แล้วเราก็เห็นอยู่จะๆนะครับเนี่ยอย่างพี่น้องถามว่าเห็นจะๆแต่ตอนนี้เอากลับเข้าไปไม่ได้เห็นไหมครับติดหมดเลยนะครับมันลงไม่ได้เลยเห็นไหมครับมันจะเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาเลยเพราะว่ามันขยายแล้วก็เลยตัวนี้ก็เข้าไม่ได้นี่แหละครับอาจจะเป็นที่พี่น้องถามเข้ามาว่า ถอดออกมาจากมันเห็นจะๆแท้ๆมันเข้าไม่ได้ไม่เข้าไม่ได้จริงๆด้วยนะครับเนี่ยเข้าอย่างไรก็เข้าไม่ได้เลยเพราะผมเคยลองมาแล้วเมื่อก่อนผมก็ถามโน่นถามนี่มาเหมือนกันครับว่าถอดยังเอาออกได้เข้าเข้าไม่ได้ที่แท้ เราต้องขยับตัวนี้ <laughs> ขยับตัวนี้ครับเข้าไปข้างในก่อนอ่าขยายสปริงออกก่อนนะครับอ่าเราขยายสปริงออกมาก่อน เนี่ยครับดันดันดันบูทเข้าไปก่อน นะครับเราจะดันเข้าไป อ่าเนี่ยครับพอพอสปริงเนี่ยเริ่มเอ่อคลายตัวออกไอ้บูทตัวนี้ก็จะมาอยู่ข้างด้านบนนะครับด้านบนนี้ต่อช่วงล่างของมัน อ่าก็จะเหลือแต่สปริงเปล่าๆไม่มีอะไรดันมันขึ้นมาทำให้สปริงหดตัวได้ตามปกติทีนี้เราก็หาช่องหารอยของมัน อ่าเข้าไปอ่าตามปกติได้เลยไม่มีอะไรกีดขวางแค่นี้ครับดันเข้าไปแกบ เรียบร้อยโรงเรียนจีนทีนี้เราก็ดันไอ้ตัวนี้ลงมาให้ตามปกติการดันแล้วก็ขยายสปริงอย่างที่ผมว่านะครับเนี่ยครับง่ายมากอ่าสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับเนี่ยครับดันไปแล้วนะครับมันโผล่มานี่แล้ว อ่าเห็นไหมออกมาได้ด้วยเห็นไหมครับถ้าเราขยับสปริงมันอ่าให้มันอยู่ตามตำแหน่งก็ได้เห็นครับนี่โอเคเลยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ เข้าใจแล้วนะครับว่า อ่าวิธีใส่บูท และเอาสปริงใส่เฟืองคอล่าเป็นแบบนี้ อ่าแล้วมีพี่น้องถามมาว่า ผมถอดออกมาแล้วกระจัดกระจายหมดแล้วทีนี้มันมีเฟืองสองตัว อ่า มันจะเอาตัวไหนใส่ข้างล่างหรือด้านบนนะครับอ่าแบบนี้ครับมันมันจะขยับกันแบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนใส่ข้างบนหรือข้างล่าง สองตัวแบบนี้นะครับ ทางไหนใส่ก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าเฟืองเขาจะคอยสลับไปทางนี้อันนึง และสลับไปทางนี้อันนึงนะครับเนี่ยครับ มันจะสลับถ้าเฟืองคอล่าถ้าปลายคลัตช์สับลงมาไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ครับ มันจะขยับไปแบบนี้นะครับ ขยับไปแบบนี้ ถ้าเรามาแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่อยู่ลักษณะเดิมของมันนั่นแหละครับ เนี่ยครับ เนี่ย แสดงว่าเฟืองคอล่าสองตัวนะครับ เอาด้านไหนใส่ด้านบนด้านล่างก็ได้หมดครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อ่าเขาจะมีเดยล็อกสปริงไว้ทั้งสองอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอตัวล่างหรือตัวบน <coughs> แต่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น ประเภทนี้นะครับ ด้านบนของเขาจะไม่มีตัวล็อกนะครับอันตัวนี้จะไปติดกับบูชข้างบนเลยนะครับ แต่ข้างล่างนี่จะมีตัวล็อกสปริงไว้ เพื่อให้เฟืองคอล่าอ่าเฟืองคอล่าสับตัวนี้ปุ๊บมันขยับไป เพื่อคลายสปริงออก เพื่อที่จะทำการอ่า อ่าซักได้ตามสะดวกสบายเพราะว่าสปริงไม่รัดบูชตัวนี้นะครับอ้าว <coughs> มีแค่นี้เองครับที่พี่น้องถามเข้ามานะครับ อ่าสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ